สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูวันนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับหน่วยวันขึ้นปีใหม่นะคะอ่าวันขึ้นปีใหม่นั้นเรามีกิจกรรมดีๆ ตั้งหลายกิจกรรมนะคะอ่าวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆไปดูนะคะว่าวันขึ้นปีใหม่นั้นเรามีกิจกรรมอะไรบ้างอ่าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูกิจกรรมในวันขึ้นปีใหม่ค่ะ กิจกรรมแรกของเราในวันนี้ก็คือ กิจกรรมการทำบุญตักบาตรนั่นเองนะคะอ่าการทำบุญตักบาตรนั้นนิยมทำกันในวันขึ้นปีใหม่เลยนะคะเด็กๆอ่ารูปภาพต่อไปที่คุณครูจะให้น้องเนิสเซอรี่ดูนะคะก็คือการสวดมนต์ข้ามปีค่ะอ่าให้เด็กๆดูรูปภาพแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะพาน้องๆไปสวดมนต์ที่วัดนะคะ กิจกรรมต่อไปคือ กิจกรรมไหว้พระเก้าวัดค่ะ โดยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ อาจจะพาน้องๆไปไหว้พระตามวัดต่างๆก็ได้นะคะ กิจกรรมต่อมาก็คือ อาจจะจัดกิจกรรมเล็กๆภายในครอบครัวของเรานะคะ ก็คือการแลกของขวัญ การจับฉลากของขวัญ การรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ บางครอบครัวนะคะ อาจจะจัดตกแต่งบ้านให้สวยงามแบบนี้เลยค่ะ สำหรับกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่นี้ เด็กๆอาจจะได้รับของขวัญที่ถูกใจจากผู้ใหญ่ที่ใจดีมากๆด้วยนะคะ ว้าว เด็กๆดูสิคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้เขาเรียกว่าพลุนะคะอ่าสำหรับกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่นั้น ส่วนมากเขาจะจุดพลุกันนะคะ นี่คือการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ เราก็จะเห็นพลุแบบนี้สวยงามแบบนี้นะคะอ่าถ้าเด็กๆไปเที่ยว เด็กๆก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมสวมใส่หน้ากากอนามัย และเด็กๆอย่าลืมล้างมือนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆเองนะคะ สุดท้ายนี้คุณครูขอให้เด็กๆ โชคดีและมีความสุขมากๆในวันปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
อ่าเด็กๆคะเราไปทำกิจกรรมกันเสร็จแล้ว ต่อไปนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานของวันนี้กันนะคะ ใบงานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆระบายสีลงไปบนรูปภาพของเด็กๆเลยนะคะ นี่นะคะ คุณครูก็ได้ระบายให้เด็กๆดูแล้วนะคะทำเสร็จแล้วนะคะ ส่งรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ